ก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้คุณก็อยู่กับผมซาวนะครับ วันนี้ผมก็มีสาระดีๆ มาฝากทุกคนกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำการ ลบเสียงรบกวนออกจาก เสียงที่เราบันทึกไว้นะครับ วันนี้ผมจะใช้โปรแกรม Adobe Audition นะครับ นี่นะครับ Adobe Audition วิธีการง่ายๆนะครับ โดยการ ให้เราดับเบิลคลิกนะครับ นี่นะครับ ดับเบิลคลิกที่ชิ้นงานนะครับ ให้เป็นสีขาว ให้ชิ้นงานเป็นสีขาวทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะครับ สังเกตดู โอเค เสร็จแล้ว เราก็ไปที่ Effect นะครับ ตัวนี้นะครับ ไปที่ Effect ปุ๊บ เราก็เลือก Noise นะครับ เราก็เลือกหัวข้อว่า Noise นะครับ ก็ให้เรา เลือกเอา มันมี 2 ตัวนะครับ ตัวนี้จะปรับ จะตัดเสียง noise แบบอัตโนมัตินะครับ ให้เราเลยนะครับ ส่วนตัวที่ 2 นี่ก็คือมันจะให้เราไปปรับเองนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาอันที่ 2 นะครับ ปึ๊บ แล้วก็ มันจะยังไม่มีอะไรนะครับ ให้เรากดตรงนี้นะครับ น้อยบินนะครับ ให้เราครอบตัวนี้นะครับ True นะครับ แล้วก็ กดเลยนะครับ นี่ จากนั้นนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ ให้เรา กดฟังดูนะครับ โดยการกด space bar นะครับหนึ่งที ถ้าใครพอใจแล้วนะครับ ก็เอาเลย แต่ว่า เหมือนได้ยินเสียงน้อยเสียงอะไรบ้างนิดหน่อย ก็เราก็ปรับเอานะครับ พวกนี้ ตัวนี้สองข้างนี้นะครับ ลองปรับแล้วก็ลองฟังดูนะครับ ถ้าเราลงมากเกินไปมันก็จะเสียงมันจะไม่เป็นธรรมชาตินะครับ กด space bar เพื่อหยุดนะครับ จากนั้น เราก็กด จากนั้นนะครับเราก็กด apply ออกเลยนะครับปุ๊บนี่มันก็จะทำการ ลบน้อยให้เรานะครับ นี่ สังเกตดูนะครับ มันจะลบน้อยให้เรา หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือ ไอ ตัวแรกนะครับคลิปตัวแรกเลยนะครับ ปุ๊บมันก็จะถามเราเนาะเราก็กดโอเคไปมันก็จะลบน้อยให้เราเหมือนกันนะครับก็คือ มันจะลบอัตโนมัติเลยนะครับก็คือ เราไม่ต้องทำอะไรนะครับ ส่วนเสียงที่มันเป็นเศษแบบเนี้ย พวกนี้ อันนี้เราปรับเองได้นะครับ โดยการ กด เมาส์ค้างไว้ลาก นะครับแล้วก็ เราจะ ปรับ เสียงตรงนี้นะครับให้มันเล็กลงนะครับ แล้วก็โดยการปรับวอลลุ่มตรงนี้นะครับแล้วก็เลื่อนลง นี่นะครับพวกเสียงเล็กๆพวกนี้นะครับเนี่ย เราก็ปรับวอลลุ่มเอานะครับ ตรงที่ผมลบเมื่อกี้มันเป็นเสียงไอนะครับเสียงผมไอนะครับก็ เอาลงนะครับเอาลงโอเค ก็ลองต่อละเอียดนิดนึงนะครับบางที อันนี้เดี๋ยวเลื่อนโดยการเลื่อนตรงนี้นะครับ กดตรงนี้นะตรงนี้เลื่อนไป แล้ววิธีจะซูมออกซูมเข้าซูมออกกดตรงนี้ก็ได้นะครับอันนี้ซูมเข้า ไอตัวแว่นขยายแว่นลบนี่คือซูมออกนะครับ โอเค นี่นะครับที่เราจะสังเกตดูนะมันจะมี นี่มันจะเป็นเส้นตรงเนี้ย เสียงรบกวนนะครับ เราก็ทำการ ลากนะครับแล้วก็ปรับวอลลุ่มลงนะครับนี่ เสียงก็จะหายไปนะครับ นี่ ก็ปรับลงนะปรับ โอเคค่อยๆปรับเอานะครับเนี่ยเยอะเลย ก็ หรือใครไม่อยากปรับตรงนี้นะครับ ไม่อยากปรับตรงนี้ก็ กด Alternate ที่คีย์บอร์ดแล้วก็ กดเมาส์กลางเลื่อนก็ได้นะครับเนี่ย นี่นะครับ นี่นะครับก็เป็นวิธีการ เลื่อนเหมือนกันนะครับ เนาะนี่เนาะเห็นไหมครับนี่ ก็ ตรงนี้จะเป็นเสียงรบกวนเนาะ นี่ครับเสียงรบกวนนะครับแล้วก็ ลากคุมเลยนะครับ ลากคุมแล้วก็ปรับวอลลุ่มลงนะครับปึ๊บ มันก็จะหายไปนะครับนี่ครับวิธีง่าย มีอยู่3วิธีนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ